สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ มาอัปเดตรีวิวในเรื่องของครอส3ทางที่เป็น body ปัจจุบันนะครับ เป็นครอสเข้า 1 ออก 3 นะครับผมที่เป็นงานของ Modify ของทางร้าน JKT นะครับ ตัวนี้เป็นงานโมนะครับผมของทางร้านเองนะครับผมก็ มีจำหน่ายอยู่ เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้แต่ว่า body หน้ากากสีไฟอะไรพวกนี้อาจจะเปลี่ยนไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ตามออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะครับ เพราะว่า body เนี่ยผมก็ เอามา modify อีกทีหนึ่งนะครับ ผมจำหน่ายไปแล้วนะครับ ผมก็ประมาณ 7-8 ตัวนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เหลืออยู่ 2 ตัวตอนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ว่าจะทำรีวิวอยู่นะครับ แต่ว่าลูกค้าออเดอร์กันเข้ามาเยอะผมเลยไม่ได้ทำรีวิวเลยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 2 ตัวนะครับ ก็เลยจับมาทำรีวิวสักตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านไหนที่สนใจในเรื่องของครอสตัวเข้า 1 ออก 3 ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีพร้อมส่งอยู่ 2 ตัวนะครับ ทันใช้งานปีใหม่แน่นอนนะครับผมสำหรับครอสตัวเข้า 1 ออก 3 ตัวนี้นะครับ ก็มันจะเป็นครอส3ทางเลยนะครับ มี High Mid Low นะครับผม Low เนี่ยลูกค้าจะเล่นเป็น Mid Low หรือว่าจะเล่นเป็น Low Sub ก็ได้นะครับผม เดี๋ยว รบกวนลูกค้าใส่หูฟังนะครับผมเดี๋ยวผมมาเปิดให้ฟังกันดูนะครับ ผม ไม่ได้มี power แยก 3 ตัวนะ ผมใช้ power ตัวนี้นะครับ ก็เป็น power 2 channel ผมใช้ channel L เป็นกลาง channel R เป็นแหลมนะครับผมก็คือแยกให้ดูนะครับ ว่าการทำความถี่มันเป็นยังไงกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ power ขับซับปกตินะครับ ตัวนี้นะ ผมก็จะต่อไว้แบบนี้ นะครับL เป็นแหลมนะ แล้วก็ R เป็นกลางนะครับผม แล้วก็ซับนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น input นะครับ โอเค เดี๋ยวรบกวนลูกค้าใส่หูฟังด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมลอง test เสียงให้ดูกันนะครับ เริ่มจากเสียงแหลมก่อนนะบิดมาซ้ายสุดนะครับ ฟังดูนะ แหลมจะเบาเบามากนะครับ เพราะว่าความถี่ถูกตัดให้สูงสุดๆเลย ซึ่งแหลมผมทำความถี่สูงไม่ได้นะครับ บิดกลับไปนิดนึง นะครับ เสียงเริ่มมา
รวย
มันจะเป็นแหลมปนกลางมาหน่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าแหลมของใครที่มันไปสูงๆได้นะ ก็โอเคเลยนะครับ
ไม่มีเลยพอ
เนี่ย
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจนแท้หนอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วย ที อำเภอภาชีอยุธยา
นั่นคือเสียงแหลม ทีนี้เสียงกลางนะครับ
ด้วย
ปิดกลับไม้หมดนะ ทีนี้เปิด
อาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ ทั้งสามก็งานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็น เมืองก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี
จะเห็นว่า มันจะออกคล้ายๆดอกฮอนนะ เสียงออกกลางๆเลย
ที่ลู
ทีนี้ใครที่อยากได้ความถี่แบบ
กได้มา ตั้งนะโมสามจบ
ต่ำๆลงไปอีกเพื่อที่จะเพิ่มความหนักของเสียงนะ
ต่อด้วยคาถา
เอาลองดู
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
ลองดูชุดซับนะครับ ถ้าบิดกลับมาเนี่ยเอาความถี่สูง ถ้าเปิดไปนู้นเอาความถี่ต่ำนะ ดอกผมไม่ไหว
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ไม่ไหว
บูชา
ไม่ไหวไม่ไหวครับ มันกิน มันดึงกำลังของ power ไปเยอะเลยนะครับ ไฟหน้าปีตกเลยนะครับ เพราะ switching ผมเอาไม่อยู่ switching แค่ 50 แอมป์นะครับ เอาไม่อยู่
ช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ ร วย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย
อันนี้เป็นเสียงของครอสแบบเพียวๆออกจากเครื่องเล่นนะครับ ยังไม่ได้ผ่าน pre นะครับผมถ้าเรามี pre เราสามารถที่จะปรับแต่งความถี่แต่ละความถี่เราสามารถที่จะ boost เพิ่ม cut ออกได้นะครับ ความถี่ที่เราไม่ต้องการ แต่เนี่ยผมรีวิวแบบเพียวๆก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้ดูในเรื่องของเนื้อเสียงของครอสนะครับ ว่าเป็นแบบนี้นะ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถือ Huawei Mate 20X เนี่ยนะครับ มันอาจจะ ได้คุณภาพเสียงไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พอที่จะฟังออกนะในเรื่องของบุคลิกเสียงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตอนนี้ผมมีของพร้อมส่งอยู่ 2 ตัวนะครับ ผมลงคลิปน่าจะอัดแล้วก็ลงเลยนะ วันนี้วันที่ 20 นะครับ ผมก็ของมีอยู่ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาผมได้นะครับ เบอร์โทรก็ 084 964 4001 นะครับ 084 964 4001 ได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมมากเลยนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel เอาไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ